สวัสดีครับ วันนี้พบกับครู Ryu อีกรอบนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนบทเรียนบทที่ 4 นะครับ ภาษาจีนจะเรียกว่า第四课第四课บทที่ 4 นะครับ คำแรกนะครับ พูดว่า你好像瘦了你好像瘦了ดูเหมือนว่าคุณจะผอมลงนะ你好像你แปลว่าคุณ好像แปลว่าดูเหมือนว่าดูคล้ายว่านะครับ好像ดูเหมือนว่าดูคล้ายว่า瘦瘦คำนี้แปลว่าผอมนะครับ了แปลว่าแล้ว แต่เราจะขอแปลรวมๆว่าคุณดูเหมือนผอมลงแล้วนะ ประมาณนี้นะครับ คุณดูเหมือนผอมลงแล้วนะ你好像瘦了เราจะตอบว่า医生说我要减肥，所以我每天8点到9点跑步，少吃就慢慢瘦了。โอเคครับ เดี๋ยวผมจะแปลช้าๆนะครับ医生说医生说แปลว่า คุณหมอพูดว่า我要减肥我要减肥我แปลว่าฉัน要แปลว่าต้อง减肥减肥คำนี้แปลว่าลดน้ำหนักนะครับ โอเค มาดูประโยคถัดมานะครับ所以我每天8点到9点跑步所以แปลว่า ดังนั้น我แปลว่าฉัน每天ทุกๆวัน八点八点คือ8โมงนะครับ到九点到คำนี้แปลว่าถึงนะครับ九点ก็คือ9โมงก็คือ8โมงถึง9โมงนะครับ跑步แปลว่าวิ่งนะครับ รวมๆก็ ดังนั้นฉันวิ่งตั้งแต่8โมงถึง9โมงนะครับ แล้วก็ถัดมาจะพูดว่า少吃少吃少คำนี้แปลว่าน้อยๆนะครับ เล็กๆน้อยๆ รวมกับคำว่า吃ก็จะกลายเป็นว่ากินน้อยๆนะครับ少吃แปลว่ากินให้น้อยลงอะไรอย่างนี้就慢慢瘦了就慢慢瘦了ก็慢慢แปลว่า慢慢แปลว่าค่อยๆนะครับ หรือว่าแปลว่าช้าๆก็ได้นะครับ แปลว่า慢慢แปลว่าค่อยๆ หรือว่าช้าๆก็ได้นะครับ瘦แปลว่าผอมนะครับ瘦แปลว่าผอม了แปลว่าแล้ว ดังนั้นคำสุดท้ายประโยคสุดท้ายนี้แปลว่า ก็ค่อยๆผอมลงแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ค่อยๆลดลง ค่อยๆน้ำหนักลดลงอะไรอย่างนี้โอเคครับ เดี๋ยวผมมาพูดทำประโยคให้ฟังอีกรอบนะครับ医生说我要减肥，所以我每天8点到9点跑步，少吃就慢慢瘦了。โอเคครับ วันนี้ก็จะจบแค่นี้นะครับ ถ้ามีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ วันนี้ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ